Hello，大家好，欢迎大家收看《开心学汉语》。今天呢是 PoppyYang 嗯视频直播第十期了。ก็วันนี้นะคะเป็นวิดีโอไลฟ์ของป๊อปปี้เป็นตอนที่สิบแล้วนะคะ ก็จะ เป็นตอนที่เกี่ยวกับ ประโยคประโยคที่ใช้ กันบ่อยๆสำหรับมัคคุเทศก์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นมัคคุเทศก์อย่างเดียวก็ได้นะคะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ สาขาอาชีพอื่นๆก็ได้นะคะป๊อปปี้เนี่ยได้ทำออกมา เฉพาะแบบในอัลบั้มเนี้ยค่ะอยู่ที่หกสิบประโยคจริงๆแล้วนี่ก็คือยังมีอีก เกือบสามร้อยประโยคเลยนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆโพสต์ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆโพสต์ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็ค่อยๆติดตามดูหน้าเพจได้นะคะ ตอนนี้ที่ทำออกมาที่ป๊อปปี้โพสต์อยู่ในอัลบั้ม ประโยคสนทนาที่ใช้บ่อยนะคะสำหรับมัคคุเทศก์เนี่ยก็ทำออกมา รู้สึกจะเป็นหกสิบประโยคนะคะที่โพสต์ออกมาแล้วก็รู้สึกจะสิบสองตอนอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้ป๊อปปี้ก็ เอามาที่สามสิบประโยคแล้วกันนะคะสามสิบประโยคก็สี่ตอนเนาะก็ป๊อปปี้ได้โพสต์เอาไว้ใต้ ลิงก์ไว้แล้วนะคะยังไงก็ลองคลิกดูแล้วก็ตามกันดูเรื่อยๆนะคะอ่านป๊อปปี้ก็จะออกเสียงแล้วสอนและอธิบายให้นะคะเพื่อนๆก็ อ่านตามกันไปด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีตัวหนังสือขึ้นแล้วป๊อปปี้ก็ไม่ได้มีกระดานด้วยนะคะ ก็ถ้าสงสัยอะไรก็โพสต์ถามได้นะคะอ๋อใช่เดี๋ยวใครที่เข้ามาดูก็ อย่าลืมคลิกไลค์ให้ด้วยนะคะเนาะป๊อปปี้จะได้รู้แบบเอ้ยเข้ามากี่คนแล้วตอนนี้เห็นละเจ็ดคน现在有七个人อ้าว变成五个人了หายไปอีกสองคนเหลือห้าค่ะ มันค้างเหรอคะ ค้างนี่เป็นเพราะว่าของเราชื่อหรือว่าเป็นของ พวกเราเอ่ย ตอนนี้九个人啦โอเคไม่เสียเวลานะคะเพราะพี่ก็จะมีเวลาโดยประมาณที่ครึ่งชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยวรีบสอนเลยละกันใครที่ตามมาไม่ทันก็เดี๋ยวเปิดย้อนดูละกันนะคะอ่าเมื่อไรค่ะ เนาะก็เริ่มจากตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะในนี้ป๊อปปี้ก็จะมีโพสต์อยู่ในเพจอยู่แล้วก็ คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะคะดาวน์โหลดฟรีอ่ะเรามาดูกัน第一集นะคะ 导游常用汉语อย่าลืมนะคะไม่จำเป็นต้องเฉพาะมัคคุเทศก์นะคะก็คือสายอาชีพอื่นใช้ได้หมดเลยเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้เพราะบีเริ่มจากประโยคที่ง่ายๆเลยนะคะ好我们来看第一句เอ่อ你好你好你好แน่นอนคิดว่าคงจะได้อยู่แล้วก็คือสวัสดีนะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้แบบสุภาพก็เปลี่ยนหนีเป็นหนินก็จะเป็นนินเหานินเหานะคะ อันที่สองนะคะคือคำว่าฉิง ฉิง ชิงฉิงฉิง第三声เสียงสามนะชิงตัวนี้ก็คือแปลว่าเชิญนะคะเอ่อเวลาเราจะให้เขาทำอะไรอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเขาใช้ว่าชิงชิงชิงแบบนี้นะคะนอกจากชิงตัวนี้นอกจากแปลว่าเชิญแล้วเนี่ยนะคะมันก็สามารถนำไปไว้หน้าประโยคบอกเล่าใดๆก็ได้เป็นการขอร้องให้เขาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนแปลว่าไม่ใช่ช่วยเหลือก็เรียกว่าอะไรเงี้ยแบบเป็นคำสุภาพเหมือนแบบโปรดหรือกรุณาแบบนี้นะคะแล้วก็第三句就是对不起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 มีความหมายว่าขอโทษนั่นเองนะคะ对不起ขอโทษตุ้ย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 ปุเสียงเบาแล้วก็ชี้ชี้ชี้对不起对不起ก็คือขอโทษค่ะแล้วก็下一句ประโยคที่สี่นะคะก็คือ没关系没关系没关系ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เวลาเราทำอะไรให้แบบเออแบบไม่ดีต่อคนอื่นหรือว่าทำให้เขาอาจจะไปเหยียบเท้าเขาอะไรเงี้ยเราพูด对不起对不起แล้วก็เออหรือเขาทำเราเงี้ยเขาพูดกับเราว่า对不起เราก็ตอบเขากลับไปว่า没关系没关系นะคะแล้วก็เวลาขอบคุณเนี่ยเราก็ใช้คำว่า谢谢谢谢谢谢谢เป็นเสียงที่สี่นะคะ x i e c e เชีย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 แล้วเชียตัวที่สองเป็นเสียงเบานะคะ c e เชียเ谢谢谢谢ก็ขอบคุณนะคะเอ่อแล้วก็เวลาเราตอบก็ตอบไปว่า不用谢不用谢คำว่า不用不用คือไม่จำเป็นไม่ต้องนะคะเชียก็คือขอบคุณนั่นเองคือ不用谢不用谢ก็ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะคะจริงๆใช้คำว่าสั้นๆกว่านั้นก็ปูเชียปูเชียก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะหรือจะแบบ没关系没关系ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ใช้ได้ค่ะ然后ประโยคที่เจ็ดนะคะเราเจอกันตอนเช้าทักเลยว่านี้จ่อนี้จ่อนี้จ่อก็คือสวัสดีตอนเช้านะคะอรุณสวัสดิ์นั่นเองคราวนี้ประโยคที่แปดคืออ่า good night ก็晚安晚安晚安นะคะก็ good night ราตรีสวัสดิ์นั่นเองหวานก็คือตอนกลางคืนแล้วก็อันนะคะจริงๆมาจากคำว่าผิงอันที่แปลว่าปลอดภัยก็ขอให้คุณหลับอย่างปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ好第九句ประโยคที่เก้าก็请原谅请原谅คำว่า请ก็คือโปรดนะคะป๊อปปี้มีบอกไปแล้วตอนข้างต้นคือแปลว่าโปรดหรือกรุณา原谅原谅ก็คือขออภัยนั่นเองนะคะแบบให้อภัยให้อภัยสินะ请原谅请原谅ก็คือแบบโปรดให้อภัยด้วยขออภัยด้วยโปรดแบบยกโทษให้นะคะโปรดยกโทษให้ด้วยนะคะคำต่อมานะคะก็คืออ่าที่是请坐请坐请坐คำว่า请坐ก็มีความหมายแปลว่าเชิญนั่งนะคะ请แปลว่าเชิญและ坐坐แปลว่านั่ง请坐ก็เชิญนั่งนะคะ อ่านี่คือจบตอนที่หนึ่งแล้วนะคะป๊อปปี้อ่านให้ฟังอีกทีนึงนะนะคะคนที่มีแบบ สคริปต์อยู่ก็ลองเปิดดูได้เลยนะคะตอนที่หนึ่งเนาะ第一你好แปลว่าสวัสดีนะคะ第二请请ก็คือเชิญ第三对不起对不起ก็ขอโทษ第四没关系没关系ก็คือเอ่อไม่เป็นไรนะคะ第五谢谢谢谢ขอโทษนะคะโอ๊ย不对谢谢ขอบคุณขอบคุณนะคะ第六不用谢不用谢ก็มีความหมายแบบว่า ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะคะ第七您早您早ก็อรุณสวัสดิ์第八晚安晚安ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ第九请原谅请原谅ก็โปรดยกโทษให้ด้วยหรือโปรดอภัยให้ด้วยนะคะ第十请坐请坐请坐ก็เชิญนั่งนั่นเองนะคะแล้วก็มาต่อตอนที่สองนะคะที่ประโยคที่สิบเอ็ดก็ เราก็ต้องมีการรู้จักชื่อเสียงเรียงนามชื่อว่าอะไรก็请问您贵姓请问您贵姓คำว่า请问ก็เป็นการขอถามนะคะมัน excuse me นะคะขอถามหน่อยแล้วก็您贵姓您贵姓เป็นการถามชื่อถามแซ่นะคะไม่ใช่ชื่อนะถามแซ่นะคะคนที่จะให้ เกียรตินะคะแล้วก็เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับแซ่เป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นเขาจะให้เขาจะถามแซ่ก่อนด้วยการถามว่าหนินกุ้ยซิงกุ้ยคือตัวที่แปลว่าให้เกียรตินะคะล้ำค่าซิงแปลว่านามสกุลหนินกุ้ยซิงก็คือแซ่มีเกียรติแซ่ล้ำค่าของคุณคืออะไรหรอเวลาตอบตอบง่ายๆเลยนะคะประโยคที่สิบสองนะ我姓我姓我แปลว่าฉันซิงก็คือนามสกุลและตามด้วยนามสกุลของเราอย่างป๊อปปี้แซ่หยางใช่ไหม我姓杨我姓杨我姓杨โอเค好第十五ฮะก็ ก็เป็นการบอกว่ากรุณาชี้แนะด้วยแล้วก็ใช้คำว่า请多指教请多指教请多指教นะคะ请ก็กรุณานะคะตัวแปลว่าอะไรคะเยอะๆมากๆ指教指教ก็คือ ชี้แนะนะคะคำว่า指教จื้อจื้อจื้อเจ้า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 指教ก็คือชี้แนะนั่นเอง所以呢请多指教请多指教ก็มีความหมายแปลว่า ก็ กรุณาชี้แนะด้วยนะคะกรุณาชี้แนะด้วยนะครับนะคะก็เวลาที่แบบ ฝากเนื้อฝากตัวอะไรประมาณนี้แล้ว请多指教มีอะไรก็ช่วยชี้แนะแนะนำให้ด้วยนะคะ ประโยคที่สิบเจ็ดนะคะคือมั่นโจมั่นโจมั่นโจนะคะมั่นนี่แปลว่าช้าๆส่วนโจแปลว่าเดินนะคะแต่มันไม่ได้แปลว่าเดินช้านะคะพอรวมกันมันเป็นสำนวนนะคะมันเป็นสำนวนอย่างหนึ่งว่า แบบเดินทางปลอดภัยนะคะโชคดีนะอะไรประมาณนี้นะคะใช้บ่อยนะคำนี้นะคะเอ่อมั่นโจมั่นโจก็คือเวลาที่แบบ สมมติเขามาเที่ยวบ้านเราใช่ไหมคะแล้วก็เขาจะกลับแล้วอย่างเงี้ยนะคะเขาจะกลับแล้วเราก็จะแบบมั่นโจมั่นโจก็แบบเดินทางปลอดภัยนะเออหรือบางคนไทยจะชอบแบบโชคดีนะประมาณนี้คนจีนเขาก็จะแบบ พูดว่ามั่นโจมั่นโจนั่นเองนะคะ อ่ะนี่คือจบตอนที่สองแล้วนะคะอันนี้เนาะจบตอนที่สองแล้วนะคะ พี่จะอ่านให้ฟังอีกทีนะคะประโยคที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนะคะ十一请问您贵姓请问您贵姓ก็คืออ่าขอทราบ แซ่ของคุณหน่อยค่ะนะขอโทษค่ะขอทราบแซ่ของคุณหน่อยค่ะ我姓杨我姓杨ก็ดิฉันแซ่หยางนะคะประโยคที่สิบสาม欢迎到泰国玩欢迎到泰国玩ก็ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่านี่ค่ะยิงยิงเราสกิกไลน์ให้เห็นแล้วแล้วก็ประโยคที่สิบสี่นะคะ请多关照请多关照ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ 第十五请多指教请多指教ก็ กรุณาชี้แนะด้วยนะคะ十六再见再见แล้วพบกันใหม่ค่ะ第十七慢走慢走慢走ก็คือเดินทางปลอดภัยนะคะหรือว่าโชคดีนะนะคะ อ่ามาดูตอนที่สามนะคะประโยคที่สิบแปดถึงยี่สิบสามนะคะ อ่าประโยคที่สิบแปดนะคะก็คือ辛苦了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 นะคะก็คือแบบลำบากคุณเลยนะคะหรือเป็นการบอกว่าทำให้คุณเนี่ยต้องเหนื่อยนะคะอันนี้นี่ก็ เราจะเจอบ่อยๆมากเวลาที่แบบเอ่ออาจเราอาจจะทำอะไรให้กับเขาอย่างเช่นเราเอ่อ take care เขามาตลอดทั้งทริปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เขาก็จะแบบเหมือนกับอืม เหมือนจริงๆก็มันเหมือนคล้ายๆกับคนถ้าภาษาไทยคนเราก็ เอ่อของคนไทยก็คือแบบเหมือนขอบคุณเรานั่นแหละนะคะแต่ว่าคนจีนเขาจะเหมือนกับ พูดว่าแบบลำบากเลยนะหลายวันเนี้ยที่แบบคุณต้องแบบเหน็ดเหนื่อยกับกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะใช้คำว่าชิงขู่ละชิงขู่ละเป็นสำนวนนะคะอันนึงก็หมายว่าลำบากคุณเลยหรือว่าที่ต้องทำให้คุณเหนื่อยเนาะ 十九啊，一路平安一路平安นะคะ一路平安ก็มีความหมายว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะอีก็คือตลอดจริงๆอีแปลว่าหนึ่งนี่คือตลอดเลยนั่นเองเหมือนเส้นเล็กหนึ่งหนึ่งก็คือตลอดลู่ลู่ก็คือถนนหนทางเพราะฉะนั้นอีลู่อีลู่คือตลอดทางตลอดเส้นทางตลอดทั้งถนนเนี่ยนะคะผิงอันผิงอันก็คือปลอดภัยนั่นเองสิเนาะอีลู่ผิงอันก็คือแบบขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ประโยคที่ยี่สิบนะคะ请稍等请稍等请稍等请ป๊อบบี้บอกไปแล้วก็คือเป็นการโปรดกรุณานะคะเป็นการขอนั่นเองแล้วก็稍เนี่ยมันมาจากคำว่า一一下子นะคะ一会儿คือแป๊บหนึ่ง等ก็คือรอ请稍等请稍等คือ กรุณารอสักครู่นะคะรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคำนี้ใช้อีกประโยคนึงง่ายๆแบบภาษาพูดคือ请等一下等一下等一下นะคะ ก็มีคำที่ประโยคที่ยี่สิบเอ็ดไง请等一下请等一下ก็กรุณารอแป๊บหนึ่ง等แบบว่ารอนะคะและ一下คือสักครู่หนึ่ง请等一下ก็รอแป๊บหนึ่งนะนะคะบอกว่า还差一个人还差一个人还差一个人คำว่าหายแปลว่ายังนะคะยังคงเนาะ差ชื่ออาชา c h a ชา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 แปลว่าขาดขาดซึ่งขาด一个人หนึ่งคน一个หนึ่งก็เป็นลักษณะนามของคนนะ人ก็แปลว่าคน一个人หนึ่งคน差一个人ขาดหนึ่งคน还差一个人ยังขาดอีกหนึ่งคนนะคะยังขาดอีกคนนึงถ้าเราขาดอีกสองคนเราก็เปลี่ยนเป็น还差两个人还差两个人两个人ก็คือสองคนนะคะถ้าขาดอีกแบบสามคนก็还差三个人แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขได้นะคะ แล้วอ๋อแต่ว่าถ้าครบแล้วเพื่อนๆรู้ไหมต้องตอบว่ายังไงให้ตอบว่าอะไรคะ齐了齐了齐了齐ที่ว่าครบนั่นเอง齐แล้วก็ครบแล้วนะคะ อ่ะประโยคที่ยี่สิบหกนะคะ二十六给大家一个小时的时间给大家一个小时的时间แปลว่าอะไรคะ给เนี่ยมันแปลว่าให้นะคะ给ก็คือให้大家大家就是ทุกๆคนซึ่ง给大家คือให้กับทุกคน给大家一个小时一个หนึ่งส่วนนะคะ一个คือหนึ่งส่วน小时แปลว่าชั่วโมง小时小时ชั่วโมง的การแสดงความเป็นเจ้าของ时间时间คือเวลานะคะเวลา所以呢一个小时的时间คือเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงป๊อปปี้รวมใหม่นะคะ给大家一个小时的时间给大家一个小时的时间给大家一个小时的时间นะคะก็มีความหมายแปลว่าแบบให้เวลาทุกๆคนหนึ่งชั่วโมงนะคะนะให้เวลากับทุกคนหนึ่งชั่วโมงนะบายกงสร้าง我对ตัวอย่าง我对音乐很有兴趣ได้ค่ะเดี๋ยวเราอธิบายให้เนาะเอาให้จบสามสิบประโยคนี้ก่อนนะคะอันนี้ยี่สิบหกละประโยคที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ在这里等在这里等在这里等在แปลว่าอยู่ที่นะคะอยู่ที่这里这里แปลว่าที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นชาวจีนที่มาจากภาคเหนือเขาจะพูดว่า这儿这儿ก็คือ这里เหมือนกันนะคะ等ก็แปลว่ารอนะพอรวมทั้งประโยชน์นะคะ在这里等在这里等หรือ在这儿等在这儿等ก็แบบรอตรงนี้รอตรงนี้นะนะคะ二十八ยี่สิบแปดนะคะ我明白了明白了明白了นะคะคำว่า明白แปลว่าอะไรว่าเข้าใจเข้าใจเคลียร์นั่นเองนะคะเลอแปลว่าแล้วสิ明白了明白แล้วก็เก็ตละเข้าใจแล้วนะคะวันนี้เราถามก็เอ๊ะ明白吗明白吗อ่ะ明白了明白了เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ别忘了东西别忘了东西别忘了东西เป็นการเตือนว่าเปียว่าอย่านะอย่าว่างแบบว่าลืมนะเลอะเป็นการบอกว่าแล้วว่างเหรออย่าลืมเปียว่างเหรอทุกครั้งนะคะเวลาเพื่อนๆต้องการเตือนใครบางคนว่าอย่าลืมทำสิ่งใดหรือว่าอย่าลืมของอะไรนะคะให้พูดว่าเปียว่างเหรอเปียว่างเหรอเปียว่างเหรออย่าลืมนะ东西แปลว่าของ东西东西ก็คือของซีนะ别忘了东西别忘了东西ก็อย่าลืมของนะอย่าลืมของนะคะอ่ะสมมติว่าเราเราเปลี่ยนเป็นแบบอื่นก็ได้เช่นอย่าลืมพาสปอร์ตนะพาสปอร์ตจะ做护照护照ก็เป็นอะไรคะ别忘了护照别忘了护照ก็อย่าลืมพาสปอร์ตสมมติบอกว่าอย่าลืมคีย์การ์ดนะคะคีย์การ์ดที่จะเปิดห้องเนี่ยก็บอก别忘了房卡别忘了房卡别忘了房卡ก็แบบอย่าลืมคีย์การ์ดนะคะเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วประโยคสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ这是你的吗这是你的吗这是你的吗这是นะคะแปลว่านี่คือนี่คือ你的你的ของคุณ มามาว่าไหมใช่หรือเปล่านั่นเอง这是你的吗这是你的吗นี่เป็นของเธอใช่ไหมอ่านี่เป็นของคุณใช่ไหม这是你的吗ก็นี่เป็นของเธอใช่หรือเปล่า เราสามารถเปลี่ยนเป็นของคนอื่นได้เช่นสมมติว่าเป็นอของเขาก็เปลี่ยนจากหนีเป็นท่าอย่างเช่น这是他的吗这是他的吗นี่เป็นของเขาใช่หรือเปล่านะคะ โอเคจบตอนแล้วสามสิบประโยคสำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้จะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงสำหรับตอนตอนที่สี่นะคะเนาะก็คือประโยคที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบนะคะ来齐了吗来齐了吗ก็มาครบหรือยังคะ还差一个人还差一个人ยังขาดอีกหนึ่งคน给大家一个小时的时间给大家一个小时的时间ก็ให้เวลาทุกท่านหนึ่งชั่วโมงค่ะ在这里等在这里等ก็ รอที่ตรงนี้นะ明白了明白了เข้าใจแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ别忘了东西别忘了东西ก็อย่าลืมของนะ这是你的吗这是你的吗นี่เป็นของเธอใช่หรือเปล่านี่เป็นของคุณใช่หรือเปล่านะคะโอเคก็ครบแล้ว